พร้อมหรือยัง
ไม่ไก่มันน้อยจัง
ใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม จุดธูปนะครับจุดธูปเหมือน5เหมือน2 8 7งวดที่ผ่านมานะครับผมจะจุดธูปอีกทีวันที่7นะครับในกลุ่มเดี๋ยวผมจะให้อยู่ในโน้ตบางคน ไม่ได้แบบว่าติดตามในกลุ่มตลอด จะอยู่ในโน้ตนะครับธูปจะอยู่ในโน้ตเพื่อที่จะเอาไปหาซื้อก่อน เลขอัน นะครับก่อนเลขอัน
เขาเอาไปซื้อ เขาเอาซื้อ8 บาท ก็คือน้ำหอมใช่ไหม ทีนี้ เขาเอาแค่ธูปแล้วก็เขาแต่เราจะส่งแล้วเราเอาอะไรซื้อเขาพร้อมแล้วเขาแต่เขาจะได้น้ำหอมเพิ่มเอาให้เขาเลยไหม ในราคาเซ็ต
ก็ส่ง
ลงฟอร์มแล้วเออได้แล้วเนาะ เออได้
พร้อมหรือยังทุกคน
เอาเลยพี่บอก
พร้อมหรือยังทำไมไม่มีคนพิมพ์คอมเมนต์มาน่ะ พี่น้องมันค้างบ่
เอาอะไร
เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันค้างหรือเปล่า
ปวดหัวเลย
มันค้างบ่
400 8 บาท 3 4ไม่ใช่4 750 400
หนู กลิ่นมันแข็งเลยค่ะ กลิ่นมันคือแข็งเหรอ
แม่ต้องสีดมันจังสิหอมดมไปยังไง
มาพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้ว ผมกับพร้อมคือกัน ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
อันนี้คือว่า
อ่ะ
แรง
ก่อนให้เดี๋ยวพอผมให้เสร็จแล้วคนจะออกไปหมด อย่าลืมนะครับเพจจริง ท่านสามารถแคปหน้าจอได้ตอนนี้จะมี QR code ตรงนี้นะครับแคปหน้าจอแล้วสแกนดูนะครับท่านจะเจอเพจจริงเพจปลอมเอาไปยังไงเดี๋ยวเขาก็หาไม่เจอ หา QR code เดี๋ยวเขาก็แบบว่า นี่ QR code ตัวนี้พี่น้องนี่ อันนี้แคปหน้าจอแล้วก็สามารถเช็คได้ว่าเพจที่เราดูเป็นเพจจริงหรือเพจปลอมนะครับแคปไว้หลังผมปิดไลฟ์ หลังผมปิดไลฟ์หลังผมปิดไลฟ์ก็ ไปสแกนดูนะครับสำหรับการเช็คเพจจริงเพจปลอมอยากให้ทุกคนมีสตินะครับเพราะเพจปลอมนี่เป็นร้อยเลยทุกคนเพจปลอมเป็นร้อยเลย นะครับอย่างที่สองนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการ บูชานะครับธูปปู่นะครับมี2แพ็คแล้วก็อันนี้อันหนึ่งนะครับน้ำหอมเนี่ย เป็นน้ำหอมที่กลิ่นเดียวกันนะครับกลิ่นมีกลิ่นเดียวแต่มวลสารมีทั้งหมด8มวลสารนะครับมีทั้งหมด8อย่างเพราะฉะนั้นแล้วแจ้งวันเดือนปีเกิดให้ผมด้วยใครที่อุดหนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อน้ำหอมอย่างเดียวก็ได้399บาทหรือว่าธูป ถ้าอยากเข้ากลุ่มก็คือธูป2แพ็คนะครับรวมค่าส่ง408บาทน้ำหอมไม่มีค่าส่งนะครับ หรือว่าซื้อหมดเลยเนี่ย750บาทนะครับพี่น้องแล้ว แจ้ง QR code นะครับแล้วแจ้ง QR code โอนเงินเสร็จปุ๊บแจ้ง QR code เลขที่บัญชี จะต้องเป็นบัญชีนี้เท่านั้น นี่จะต้องเป็นบัญชีนี้เท่านั้น ส่งวันพรุ่งนี้นะครับเลขที่บัญชีจะต้องเป็นบัญชีที่ผมขึ้นในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็เวลาเราจะโอนเงินหรือว่าเราจะ สั่งของสามารถเช็คได้ ว่ามันเป็นไลน์เดียวกันไหมไลน์ในไลฟ์สดกับไลน์ในปักหมุดเพราะว่ามิจฉาชีพมันเยอะผมต้องระวังไว้ให้นะครับ ทุกคนในกลุ่ม ก็ไปเจอกันได้นะครับในกลุ่มไปเจอกันได้ช่วงนี้ผมไลฟ์สดในกลุ่มไม่ได้แล้วเพราะว่าไลน์เขาปรับฟังก์ชันใหม่ปกติจะไลฟ์สดในกลุ่มด้วยแต่ว่าในกลุ่มเนี่ยไลฟ์สดไม่ได้แล้ว ทั่วโลกเพราะว่าไลน์ปรับฟังก์ชันใหม่ไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้แล้ว นะครับมันก็เลยบ่มีวิธีการยืนยันว่าอันนี้กลุ่มจริงกลุ่มปลอมแต่ว่าท่านจะรู้โดยอัตโนมัติว่ากลุ่มจริงเพราะว่าผมอาจจะอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ ค้างค่ะ ฮะค้างอีกแล้ว ค้างอีกแล้ว ทุกคนเลขปูไหน้ำเด้อ ไหน้ำ อันนี้คือแบบตอนที่จะสร้างปู่นะครับ อันนี้คือแบบตอนที่จะสร้างปู่ปู่ขดตัวเป็นเลข นี้ เลขที่เราเห็นนะครับเอา อย่าลืมนะครับอย่าลืม เป็นเซตเป็นแบบไหนคะเป็นเซตเป็นแบบนี้ครับ750 บาท นะครับอย่าลืมแจ้งวันเกิดเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะครับแจ้งวันเกิดสำคัญมากๆเพราะว่ามวลสารมันต่างกันแล้วก็ผมจะส่งวิธีการใช้ ก็คือเอาไปฉีดใส่กระเป๋าเงินก่อนอันดับแรกห้ามฉีดใส่อย่างอื่นก่อนให้ฉีดใส่กระเป๋าเงินข้างในก่อน ฉีดในกระเป๋าเปิดกระเป๋าแล้วก็ฉีดใส่ข้างในก่อนโดยจะมีคำอาราธนาและวิธีการอยู่ส่งไปด้วยเป็นกระดาษนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะฉีดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อย่าลืมอันนี้สำคัญนะครับอันนี้สำคัญส่วนธูปก่อนจุดผมก็จะส่ง อันนี้ไปด้วยบท ส่งบทบูชาแล้วก็วิธีการจุดอาราธนาให้จุดยังไงให้มันแบบว่าให้มันปัวปังอลังการจะสีแม่พี่น้อง นะครับก็สิส่งไปให้นะครับอย่าลืมสำคัญอันนี้แจ้งวันเกิดแล้วก็ใครที่จะเข้ากลุ่มด้วย ก็คือแจ้ง QR code ด้วยนะครับ ส่วนใครที่จะเอาเฉพาะธูปก็408 บาทก็คือจะได้ธูป30แท่ง ปู่2อันนะครับ แต่ผมแนะนำน้ำหอมน้ำหอมเป็นอะไรที่น่าใช้มากจริงๆ
น่าชวนหลงใหลอะ
ส่วนลงไหลพี่น้อง
มนนาคาพะเด้อ
มนนาคานะครับซื้อเสื้อได้เข้ากลุ่มไหมคะ เอา ผู้ใดอยากซื้อเสื้อเสื้อก็ได้เข้ากลุ่มพี่น้องเสื้อก็ได้เข้ากลุ่ม เสื้อก็ได้เข้ากลุ่มค่าส่ง50 บาทนะครับเสื้อ359ไปถามแอดมินเอาว่าไซส์อะไรสีอะไรนะครับผมใส่ในไลฟ์สดบ่อยๆ แต่ไม่มีเก็บปลายทางนะทุกคนผมต้องขออภัยด้วย เดี๋ยว ต้องแคปอันนี้ด้วยเพราะว่าเวลาคนแคปจะได้เช็คว่าเพจจริงเพจปลอมนะครับอันนี้ QR code อันนี้นี่ข้างบนมือผมเนี่ยตอนนี้ผมเลื่อน QR code ลงมาแล้ว ตรงนี้เลย นี่ครับ มักบอกครับ ชอบไหมครับ ใครต้องการบูชาธูปหรือว่าน้ำหอมพิมพ์คำว่าธูปหรือว่าพิมพ์คำว่าน้ำหอมหรือว่าพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจได้หมดเลยเพจผมจะทักหาหรือไม่ก็ สแกน QR code หรือว่าปักลิงก์ที่ผมปักหมุดนะครับ ก็จะได้นะครับ นี่สแกนนี่ก็ได้ สแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ครับ เพื่อ